ครับสวัสดีทุกท่านครับ เมื่อวานนะครับผมได้แจ้งว่าผมมีข่าวดีจะมาบอกนะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นะหลายๆท่านยังทำงานประจำอยู่ยังมีรายได้จากตรงนั้นก็ถือว่าโชคดีแต่มีหลายๆท่านนะครับที่ บริษัทเขาเรียกว่าหยุดกิจการ หรือให้พักงาน นั้นรายได้หรือเงินเดือนต่างๆก็ถูกลดลง นะวันนี้นะครับผม มีข่าวดีจะมาบอกว่าสำหรับหลายๆท่านที่อยู่ที่บ้าน นะแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกันกับผมนะครับก็โดนกักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกันวันหยุดนะครับเพียงแต่ว่าจะทำยังไงล่ะให้เรามีได้รายได้เสริมเข้ามา ก็แน่นอนละครับเราก็ต้องมองหาช่องทางในการทำเขาเรียกว่า หาช่องทางในการหารายได้ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าสำหรับพวกเราปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ไม่มีทุน นะผมเองก็ไม่มีทุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมโชคดีผมมีโอกาสนะครับมาศึกษานะ นะในธุรกิจนะครับตรงนี้ก็คือกิฟฟารีนเนี่ยเพราะผมลงทุนเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะครับลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ปัจจุบันเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาศึกษาตรงนี้ก็ลงทุนเหมือนกันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท งั้นในภาพตรงนี้ที่ผมให้เห็นก็คือตัวนี้ตัวผมเอง นะครับกับภรรยานะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเองมาศึกษาเมื่อสิบสองปีที่แล้ว นะครับถามว่านานไหมไม่นานนะครับมันไวมากเลยแต่ละปี แต่วันนี้ภาพที่เห็นตรงนี้นะเพื่อนๆที่เข้ามาทำตรงนี้ด้วยกัน นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ทำงานประจำ นะครับอันนั้นก็คือให้โอกาสตัวเองนั้นวันนี้สภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่บุคคลเหล่านี้ก็ยังสามารถที่จะนะครับก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดูแลตัวเองและครอบครัวได้ นั้นวันนี้ผมอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตาม Facebook ผมอยากให้ เปิดโอกาสให้ตัวเองมาศึกษามาเรียนรู้นะครับตรงนี้นะผมยินดีให้ข้อมูลนะฮะ ท่านสามารถที่จะนะครับเขาเรียกว่า เป็นหุ้นส่วนกับทางบริษัทกิฟฟารีนนะติดต่อเขาเรียกว่าผู้จำหน่ายอิสระหรือนะครับ สามารถมาใช้บริการ นะที่สำนักงานทั่วประเทศนะมีทุกจังหวัด ซึ่งวันนี้ผมจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกวันนะเศรษฐกิจจะแย่ขนาดไหนพวกเราก็ต้องกินต้องใช้นะต้องใช้สบู่ยาสีฟันผงซักฟอก จะดีไหมล่ะครับถ้าเรานะซื้อยาสีฟันหรือผงซักฟอก มาซื้อในรหัสเราเอง นั่นแปลว่าเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเอง นะครับอยู่ที่บ้านแล้วก็สั่งที่บ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้บริษัทมีระบบการสนับสนุนนะครับ ง่ายนะกิฟฟารีน Official เราสั่งที่บ้านก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปรษณีย์เลย อันนั้นแปลว่านะครับ ความสะดวกนะความง่าย ก็จะสะดวกจะง่ายขึ้น มีเพื่อนที่ไหน มีเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่ มีเพื่อนอยู่ศรีเกษ มีเพื่อนอยู่อุดรนะครับ ก็สามารถที่จะส่งสินค้าผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ โดยใช้แค่เขาเรียกว่าโทรศัพท์นะครับอย่างเดียวนะ ใช้มือถืออย่างเดียวในการเขาเรียกว่าศึกษาหรือว่าทำงานตรงนี้ อันวันนี้นะครับผมอยากบอกพี่น้องทุกคนนะครับว่าเอาละนะครับช่องทางอื่นเราอาจจะต้องใช้เงินทุนมากมาย แต่ผมบอกไว้ก่อนช่องทางนี้คุณไม่ต้องใช้ทุนอะไรเลยนะครับ เพราะผมจะให้ดูในเรื่องของสินค้า ซึ่งบริษัทเองได้ support หรือว่า ได้นะครับจัดสนับสนุนของพวกเราอยู่ หนึ่งร้อยห้า คลังสินค้าทั่วประเทศ นะฮะเราไปอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ หรืออยู่ที่บ้านก็สั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้นะครับทาง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาดูสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเชิญครับ อันนี้ครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่นะก็คือสั่งซื้อ ทางออนไลน์กัน ก็เลยสำนักงานคนอาจจะ มีไม่มากนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิดนะฮะอันนี้จะเป็นมุมของเสริมอาหารที่ดูแลสุขภาพนะ ทั้งน้ำมันปลานะครับ กระเทียม นะหรือจะเป็นพวกขิง นะครับนะ ต่างๆนะครับ หรือในส่วนของการบำรุงตับเลซิตินต่างๆนะครับบำรุงกระดูกแคลเซียมแคลเซียมนะมีครบทุกอย่างกำจัดอุตะนะครับ สมุนไพร นะกินเพื่อดูแลสุขภาพหรือแม้แต่น้ำทับทิมนะครับ ซึ่งผมเองก็ทานเป็นประจำ ซึ่งเป็นสินค้าที่ติดตลาดนะครับ อันนี้ เราจะมาดูในหมวดนี้นะครับ หมวดนี้ก็จะเป็นหมวดในส่วนของเครื่องสำอาง นะพวกครีมกันแดดพวกอะไรต่างๆนะครับ สินค้ามีเกือบ สามพัน รายการ นั่นแปลว่าเราเป็นเรียกว่าเจ้าของสินค้านะครับ เราซื้อก็ซื้อในชื่อเราในรหัสเรา นะกิฟฟารีนเปรียบเสมือนสหกรณ์ใหญ่ นะตอนนี้มีคนที่นะครับเขาเรียกว่ามาเป็นหุ้นส่วนหรือมาเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยเกือบแปดล้านรหัส นะ มีคนทำเขาเรียกว่าทำเป็นธุรกิจนะแบบผมประมาณ เจ็ดแสน คน นั่นแปลว่านะครับสหกรณ์นี้ทุกๆเดือนก็จะกระจายเงินปันผลให้กับทุกๆคน นั้นสินค้านะครับมีถามว่ามีมีเยอะมากมีทุกกลุ่ม นะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะฮะซึ่งผมเองถ้าบอกว่าถ้าจะบรรยายแต่ละตัวก็คงจะ เขาเรียกว่าคงไม่ไหวเพราะมันเยอะจริงๆนะครับเนี่ย แปรงสีฟันอย่างเงี้ยนะวันนี้เราซื้อแปรงสีฟันมาเป็นคู่เลยนะครับนะราคา นะเขาไม่กี่ตังค์ นะราคาแค่ สิบเจ็ดบาท นะแต่ว่า เรายังได้ เงินปันผลคืนมาทุกเดือน นะครับ ส่วนนี้นะครับ พวกยาสีฟันพวกอะไรต่างๆนั่นนะสินค้ามี เยอะเลยนะครับมีทุกหมวดทุกกลุ่ม ตัวนี้จะเป็นพวกผงซักฟอกนะครับ น้ำยาบ้วนปากนะ มีนะครับหรือจะเป็นกลุ่มของกาแฟนะครับบางท่านชอบกินกาแฟชอบทานกาแฟ ก็จะมีกาแฟ หรือกับพวกนะครับแอคทิมอนะครับนะพวกแอคทิมอไวมอนะครับพวกนี้ซึ่งเราเองเนี่ยสามารถที่จะมานะเขาเรียกว่าเลือกซื้อได้หรือถ้าท่านไม่สะดวกท่านก็สามารถสั่งกับ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือกิฟฟารีน Official นะครับ ได้สะดวกเพราะเดี๋ยวนี้นะครับเขาเรียกว่ายุคมันเปลี่ยนไปแล้ว นะสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วมือถือเครื่องเดียวทำได้ทุกอย่างเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของเขาเรียกว่าเสริมอาหารดูแลสุขภาพ นะแม้แต่ข้าวสารนะครับวันนี้ผมก็ซื้อข้าวสารกินเหมือนกัน ก็เป็นข้าวสารของพวกเราเองนี่แหละนะครับที่พวกเราเป็นหุ้นส่วน นั้นกินข้าวสาร แล้วได้เงินปันผลกลับนั่นก็แปลว่าสหกรณ์นี้ก็แบ่งจ่ายให้กับทุกคน อันนั้นถึงบอกว่ามีคนนะครับเข้าร่วมนะเป็นหุ้นส่วน บริษัทกิฟฟารีนเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นวันนี้คนไทยมีตั้งเกือบเจ็ดสิบล้านคน นะเหลืออีกประมาณหกสิบล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้มาเป็นหุ้นส่วนกับกิฟฟารีนก็อยากเชิญชวนนะหลายๆท่านนะครับที่อยู่ที่บ้านนะที่ยังมองหาว่าอาชีพอะไรเอ่ยที่จะทำให้เรามีรายได้โดยที่เรานะครับลงทุนน้อยที่สุด ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเราลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนั้นวันนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวสารบอกพวกเราไว้เท่านี้ก่อนแล้วโอกาสหน้านะครับก็จะมาบอกหรือว่ามาแจ้งข่าวสารบอกรายละเอียดนะครับอย่างอื่นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขอนะครับ จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ